เที่ยวคนเดียวครั้งนี้พลอยจะเดินทางไปที่อีสานจังหวัดเลยอำเภอเชียงคาน บอกเลยว่าที่เชียงคานเนี่ยมีจุดท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภูทอก จุดชมวิวทะเลหมอก สกายวอล์กจุดชมวิวแม่น้ำสองสี แลนด์มาร์คใหม่ของเชียงคาน แวะกินข้าวที่คาเฟ่สุดฮิตบรรยากาศดีเห็นวิวธรรมชาติ และมีมุมน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูป ต่อที่แก่งคุดคู้ จุดชมวิวธรรมชาติริมฝั่งโขง และสิ่งที่ต้องทำเมื่อมาเชียงคานนะคะ ก็คือปั่นจักรยานริมแม่น้ำโขงค่ะ ชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยมาก ต่อด้วยเดินเล่นเดินหาของกินที่ถนนคนเดิน เที่ยวอีสานครั้งแรกที่เชียงคาน สองวันหนึ่งคืนจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่หมอชิดสองนะคะ มาที่บขส วันนี้เราจะเดินทางไปที่เลยนะคะ เชียงคาน เดี๋ยวพลอยจะต้องเดินมาแลกตั๋วก่อนนะคะ เพราะว่าพลอยจองตั๋วรถบัสมาแบบออนไลน์แบบเนี้ย เดี๋ยวจะต้องไปถามเขาก่อนว่าออกตั๋วแบบไหนบ้าง ยังไม่เคยมานั่งรถบัสเลยทุกคน เปิดประสบการณ์ใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ เออ พี่คะเลยอยู่ตรงไหนคะเชียงคาน จองไว้แล้วค่ะ นี่นะคะเราก็สามารถเดินมาแลกตั๋วได้เลย ตรงนี้เดินมาแลกตั๋วตรงนี้เลย ก็พี่เขาก็จะออกตั๋วให้นะคะ เป็นแบบใบขอบคุณค่ะได้แล้ว ตอนนี้เพิ่งเป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ รถพลอยออกประมาณหนึ่งทุ่ม ก็หาอะไรกินรอ นั่งชิลนะคะ เรามาหาซื้ออะไรในเซเว่นกันดีกว่าอ่าหิวข้าวอ่ะ แต่ว่าไม่อยากอืดอ่ะ แบบนั่งรถอ่ะ งั้นก็กินโปรตีนแล้วกัน ก็ ขนมต้องพกขนมนะคะ นั่งรถบัสซื้อของเซเว่นตุนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเข้าไปตรงนี้แล้วนะ ตรวจตั๋ว อ๋อเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาได้เลย ตอนนี้รถมาแล้วนะคะ รถนี้เลยมาขึ้นรถตื่นเต้น เอ หนึ่ง วี หนึ่ง นั่งหน้าสุดนะคะ เราเลือกมา <sighs> อันนี้พลอยจองออนไลน์มานะคะ ราคาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้ซื้อแค่ขาไปอย่างเดียวนะคะ ก็โอเคนะ มันแบบประหยัดงบอะเนี่ย เดินทางกัน สิบ ชั่วโมง อาหารว่างมาให้นะคะ ก็จะมี ขนมปัง น้ำผลไม้นะคะ เปล่า แล้วก็ผ้าห่มเตรียมนอนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนสี่ทุ่มจะแวะทานอาหารนะคะ อ่า เนี่ย นี่ ตอนนี้ก็มาถึงจุดพักรถนะคะ ก็จะจอดให้กินข้าว สามสิบ นาที ก็เอาตั๋วไปแลกก็จะได้กินฟรีนะคะ คือเขาว่ามีให้เลือกสองอย่างก็คือข้าวต้มกับก๋วยเตี๋ยว เราก็ต้องกินเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วใช่ไหม พี่ๆอ่ะแซวเยอะในคอมเมนต์นะว่าแบบเมนูประจำช่องคือก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือเขาบังคับให้กินก๋วยเตี๋ยวนะ คือมันมีแค่ข้าวต้มกับก๋วยเตี๋ยวไง อันนี้เขาไม่ได้มีเส้นให้เลือกอะ ก็เลยเป็นเส้นหมี่ แต่ว่าโชคดีที่เราชอบกินทุกเส้น
ดึงเลยครับดึงเลย
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แต่รถออกแล้วทุกคน ไฟปิดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ บ๊ายบาย อ๋อ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลาตีห้า ก็คือแบบสว่างเร็วมาก เราใกล้ถึงที่เชียงคานแล้ว เพราะว่าก่อนที่พลอยจะไปที่พักอ่ะ พลอยจะไปที่ภูทอกก่อนนะคะ โอเค เออไป เออเรา โอ้ กล้องมัวทุกคน กล้องมันเย็นอ่ะ แป๊บนึงนะ ต้องรอ ตอนนี้พลอยก็ขึ้นรถมา เดี๋ยวเราจะไปภูทอกกันนะคะ ค่ารถก็สองร้อยบาท ก็ไปภูทอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เขาไปส่งที่พักด้วยเลยนะคะลุงจะรอตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เราต้องขึ้นไปกับกระบะเขาใช่ไหม ฝากไว้ด้วยนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ สี่สิบบาทเหรอคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็เราจะขึ้นกระบะไปนะคะ น่าจะต้องขึ้นคันนู้นไปกับพี่เขานะคะ จะเห็นหมอกไหมวันนี้ ไปรอดูกันแล้วตอนนี้เราก็มาถึงภูทอกแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าหมอกมันจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม แต่วันเนี้ยหมอกมันไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็เห็นนะ ถ้ามองไปไกลๆอ่ะ สวยอ่ะ เฮ้ยมันสวย คือวันเนี้ยด้วยความที่มันแบบฝนมันไม่ได้ตกอ่ะ แล้วมันยังไม่ได้หนาวมากก็มีหมอกให้เห็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> แทบไม่เห็นหมอกเลย แต่ว่าอากาศตอนนี้ก็โอเคนะคะ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ตอนแรกพลอยอะไปที่หมู่บ้านเชียงคานแหละ คือที่พักอะเราเช็คอินได้ตอนบ่ายสองก็เลยว่าแบบตอนนี้มันประมาณเจ็ดโมงก็เลยว่าจะเที่ยวรอบๆให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สกายวอล์กเดี๋ยวเข้ามาซื้อตั๋วกันดีกว่า ค่ะสวัสดีค่ะ คนเดียวค่ะ ถึงแต่ตัวแล้ว คนเดียวค่ะ อ่าทับรองเท้าเลยใช่ไหมคะ นี่เราก็จะได้รองเท้ามานะคะ เราขึ้นรถสองแถว ตรงนี้ได้เลยพี่เขาบอก ทุกคนพลอยอ่ะเหมารถสามล้อคุณลุงมานะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าเลย ตอนแรกอะลุงบอกว่าสองร้อยบาทก็คือไปภูทอกแล้วก็กลับที่พัก แต่ทีเนี้ยแบบเอาไปเอามาก็ดีลใหม่ว่าแบบโอเคงั้นเหมาไปเลยไปเที่ยวสักสี่ห้าที่อย่างเงี้ยคุณลุงก็คิดเจ็ดร้อยบาทแต่จะบอกว่าที่เนี่ยทุกคนตอนแรกพลอยคิดว่ามันใกล้ก็เลยบอกลุงว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานมาสรุปก็คือไกลมากคือแบบขนาดเรานั่งสามล้อมอไซค์มายังประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีอะถ้าปั่นจักรยานมาก็คือครึ่งวัน จริงๆแล้วอะเราสามารถประหยัดได้ก็คือเช่ามอไซค์สองร้อยห้าสิบบาทนะคะได้ทั้งวันเลยแล้วก็เติมน้ำมันคืนให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพลอยรู้สึกว่ายังไม่กล้าขี่มอไซค์ในแบบสถานที่ที่ไม่คุ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมาดีกว่ายังไม่มีใครมาแน่เลยอะเหมือนมาคนเดียว หน้าไม่ได้แต่งเลยขอบตาดำไม่ไหว ถึงแล้วฮอตแล้วก็สกายวอล์ก เหนือปะ <laughs> นี่มีพระด้วยนะคะพระพุทธรูป ว้าว โหรองเท้าชั้นใหญ่อะ ไม่พอ รองเท้าใหญ่อะ รองเท้าคอกใหญ่มาก พอแหละได้อยู่ เรากำลังจะก้าวสู่กระจกอันเคว้งคว้างปึ้ง เฮ้ย ทุกคนตอนนี้รถเขาก็มาจอดให้นะคะ ตรงใกล้ๆนี้เขาจะมีปางช้างเผือกเชียงคานค่าเข้าห้าสิบบาทอู้ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะแปดโมงเป็นเวลาร้อนมาก ตอนเช้ามาถึงนี่ประมาณหกโมงครึ่งแบบอากาศดีมาก ส่วนตอนนี้เหมือนอยู่คนละโลกกัน ค่าเข้าอาจจะห้าสิบบาท ส่วนค่ากิจกรรมอ่ะก็จะคิดอีกทีหนึ่งนะคะบัตรมาแล้วจ้า เราเดินดูเฉยๆแล้วกัน ยังไม่ทำกิจกรรมเพราะว่าเราต้องมีที่ไปอีกเยอะนะคะหวัดดี สวัสดีค่ะ อุ้ยสีเจ้าสวยมาก เฮ้ๆอาหารนกนะคะใส่มือ พี่พี่ว้ายเฮ้ยแป๊บนึง พี่เชย จะเทใส่มือหนูหน่อยได้ไหมนกจิกเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับแต่ที่
จริงเหรอจริงไหมหรือว่าให้กินกับกล่องดี กลัว
แบบนั้นจะดีกว่า
จริงเหรอคะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง โอ้ยแย่งกันใหญ่เลย นี่ทุกคน นกว้าว สวยมากอันนี้คือสีของเขาจริงๆเลยเหรอคะ สีสวยมากเลยอ่ะ แอบจักรจีหน่อยแต่ว่าไม่เจ็บนะเหมือนมันเจ็บที่เล็บเขาจิกมากกว่า โอ้มาแย่งกันอย่างนั้น ที่นี่วัดอะไรนะคะ
นี่นี่นะ
วัดอะไรนะ
นี่นะ
ใช่
วัดพระบาทภูควายเงิน
พระบาทภูควายเงิน
บางคนก็บอกว่า มันมีเมืองลับแลด้วย
จริงเหรอคะโอ้
เที่ยวคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ เป็นวัดดังของที่นี่เหรอคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีรอยพระพุทธบาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกระต่าย
อ๋อมีกระต่าย
กระต่ายมีเต่ามีหมูป่า
อ๋อมีหมูป่าด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นหมูป่าเลยถึงแล้วค่ะจะบอกว่ากระต่ายเยอะมาก โอ้เลี้ยงแบบพื้นที่กว้างมากนะคะเดี๋ยวจะเดินไปตรงนั้นเหมือนเขาให้อาหารกระต่าย ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
สองสามร้อยกว่าตัว
โอ้
มาเร็วมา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 
อยู่เป็นสวนเลยอ่ะ แล้วทำไมตัวนี้ออกมาข้างนอกเนี่ยเข้ายังไง
มันวิ่งเข้าวิ่งออกเองได้ค่ะ
อ๋อ น้องอยู่แบบตามธรรมชาติเลยแล้วจะกินยังไงจะเข้าไปกินยังไงตัวนี้
มาเร็วมา มา
โอ้ยทำไมไม่กลัวคนเลยเหรอ ไหนสวัสดีค่ะ มันไม่กลัวคนเลยอ่ะนี่เพื่อนๆเขากินอยู่ข้างในตัวเองเนี่ยออกมาจากกรงทำไม ออกมาก็อดกิน
อะไรนะ
ทำไมเสียงน่ากลัวจัง
ไม่มีขนมครับ ไม่มี
มาแกดดี้ แกดดี้มายังไง เดี๋ยวเราจะมาตามรอยพระพุทธบาทที่นี่นะคะ
วัดพระพุทธบาทภูควายเงินเป็นโบราณสถานเก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยถือเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยรอยพระพุทธบาทมีขนาดกว้างประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่หกมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ตอนนี้พลอยก็ขึ้นมาที่จุดชมวิวนะคะ ของที่วัด เดินขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตรแต่ว่าทางทางชันมาก แล้วขึ้นมาเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ สวยนะ แล้วก็ขึ้นมาไหว้พระได้ ไปเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่บ้านติดดินเป็นเวลาที่ดีนะคะสิบโมงครึ่งแดดกำลังจ้า มาแล้วอาหารของเรานะคะพลอยสั่งเป็นไข่ข้นกุ้งพริกพริกขี้หนูแห้งเมนูใหม่ของเขาก็เลยสั่งมาลองนะคะจานนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะน้ำนี้เจ็ดสิบห้าบาทค่ะเป็นน้ำชามะนาวอืมวิวที่นี่ค่อนข้างดีนะทุกคนถ้าเกิดว่ามาตอนเย็นๆเงี้ยถ่ายรูปสวยมากคือตอนนี้พลอยมาเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเที่ยงประมาณนี้มันก็เลยจะแบบแสงแดดจ้า อุ้ย อร่อยคือแบบเรานั่งกินไปนั่งมองวิวไปมันจะเป็นวิวเนี้ย นั่งกินไปแล้วก็มองวิวน้ำภูเขานะคะ อืม อร่อย ตอนนี้เราก็มาที่แก่งคุดคูนะคะเดี๋ยวจะเดินไปดูว่า มีอะไรบ้างนะเขาบอกว่ามีร้านอาหารแล้วก็มีจุดชมวิวแต่เราได้กินอาหารไปที่คาเฟ่แล้วอิ่ม <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบร้านขายของฝากด้วยนะคะจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋าหมวกหรือว่า ขนมร้อนใช่ย่อยนะวันนี้ โอ้ my god โอ้เดินมาตรงนี้แล้วร่มเย็นนะทุกคน นี่ ว้ามีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะ น้องไข่ไดโนเสาร์น้องเกิดแล้ว น้องเกิดแล้ว อ๋อมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คือคาเฟ่ถ้าเราอยากจะไปเอาบรรยากาศอยากไปถ่ายรูปเงี้ยแล้วอยากเก็บท้องมากินข้าวที่นี่ก็ได้ก็กินน้ำเครื่องดื่มที่นู่นแล้วก็มาทานข้าวที่นี่นะคะเขาจะเป็นแบบ ร้านอาหาร local ติด ริมแม่น้ำแบบนี้อ๋อร้านอาหารเต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารตรงนู้นก็เป็นร้านอาหารคนก็สามารถมากินได้ตอนนี้เหมือนจะน้ำแห้งแน่นอนอ๋อแต่ว่าภูเขาที่นี่สวยมากทุกคน เห็นภูเขาเป็นลูกๆสวัสดีค่ะพี่คะช่วงนี้อันนี้น้ำลงใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้น้ำขึ้นเหรอคะ อ๋อ อันนี้น้ำขึ้นนะคะ ไม่ใช่น้ำลง แสดงว่าปกติถ้าน้ำลงอ่ะ มันก็จะเดินได้แน่นอน วิตรงกลางนู้นเหมือนแบบเสียงน้ำไหลดังมากตรงกลางนู้น แต่ที่นี่ธรรมชาติภูเขาสวยมากเลยอะ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ นี่หักศอกไปนี่ก็เป็นลาว ก้อนนี้ก็จะเป็นไทยนะคะ วิวดีนะ วิวดี เพราะว่าพลอยจะเข้าที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง มาถึงตั้งแต่หกโมง ยังไม่ได้ไปที่พักเลยอะ <laughs> มัวแต่แบบตะลอนดูสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงคานนะคะ รถที่พลอยนั่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ
กลับละ
เหนื่อยไหมลุงวันนี้พาเที่ยว
โอ้ย
อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ อันนี้พลอยเลือกเป็นห้องพัดลมนะคะ พลอยว่าจะของีบสักหน่อยอาจจะชั่วโมงหนึ่ง นอนบนรถบัสมันแบบหลับๆตื่นๆ เดี๋ยวขอไปนอนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวตื่นมาว่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเดินถนนคนเดินตอนเย็น ไปปั่นจักรยานริมโขงกัน ตอนนี้ไปนอนก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ห้าโมงแล้ว ที่เนี่ยที่พักที่พลอยมาพลอยรู้สึกว่าเออ feel มันก็ดีนะ เจ้าของก็ให้เราแบบตามสบายได้เลย ให้ยืมจักรยานได้ ที่นี่ก็มีจักรยานให้สามคันนะคะ อยากออกไปปั่นจักรยานดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะคะ ยังไม่ได้ดูรอบๆหมู่บ้านเลยนะ จริงๆ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่พลอยมาอีสานนะคะ ภาคอีสานเนี่ยก็เป็นจังหวัดเลยอำเภอเชียงคาน ก็คือเมื่อเช้าคือไปคุ้มมากแล้วอะเหมือนแบบเออได้เที่ยวที่มันเป็น signature ของเชียงคานแล้วนะคะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยพลอยก็จะเป็นปล่อย feel feel แล้วก็คือเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานรอบๆหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินนี่นะคะ ตอนนี้เราเตรียมสัมภาระเรียบร้อยมาเอาวันเตี้ยๆที่สุดแล้วกันเนาะเรา ให้ไปแบบนี้ เดี๋ยวจะไปขี่มอไซค์เอ้ย จักรยานรอบหมู่บ้านกันนะคะไปตอนนี้จะเข้าสู่ช่วง SnowPloy ตะลุยกินแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินนะ นี่คนจริงไม่ใช่ตัวแสดงใช่ไหม คนจริงใช่ไหมคะเฮ้ย <laughs> อันนี้อะไรคะ ไหเป็นหุ่นยนต์เหรอ <laughs> ไปแล้วไปชึบขอถ่ายรูปได้ไหมคะ ตอบด้วยกัน <laughs> <laughs> นี่ก็เป็นร้านของฝากหรือของที่ระลึกนะคะ เป็นแบบไทยๆล้านนา ก่อนที่พลอยจะลงมาเดินอ่ะพลอยปั่นจักรยานรอบหนึ่งแล้ว สิ่งที่พลอยเล็งไว้ก็คือไส้กรอกอีสานกับหมี่คลุก กินอะไรที่เป็น safe zone สุดๆ อันนี้อะไรคะข้าวยำแหนมเหรอคะ
ข้าวยำค่ะใช่ของชื่อ
เอาข้าวยำหนึ่ง อยากกินข้าวยำ เอาเผ็ดปกติค่ะ กรอบๆไหม
กรอบเนี่ยกรอบเลยค่ะ
<laughs>
เยอะเลย
อันนี้นะคะร้านมารีส้มตำข้าวยำแหนมนี่เป็นอาหารอีสานนะคะ
ค่ะอีสานที่แต่เขาไม่ใส่ถั่วลิสงนะที่นี่ลาว
อืม อืมอร่อยต้องพูดว่าแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บ
อ๋อไม่ใช่แซ่บเหรอคะ
หม้อแซ่บ
อ๋อแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อ๋อแซ่บหลาย
อร่อยนะว่าแซ่บหลายลาวแท้ๆก็แซ่บ
แซ่บ เดี๋ยวจะลองชิมว่าแซ่บไหมนะคะ <laughs> น่ากินพูดว่ายังไง
น่ากิน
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 ซื้อเสร็จแล้วนะคะ มามานั่งกินหลังร้านเลย <laughs> นี่คือหลังร้าน เป็นคนชอบกินข้าวยำแหนมมาก แบบตอนอยู่กรุงเทพยังไม่เคยมากินของแท้ที่นี่ น่ากินมาก แซ่บหลาย เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆอ่ะ ชอบ หืม สี่สิบบาท แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย อยากกินตำซั่วเพิ่ม ส้มตำปลาร้า ต้องลองส้มตำที่อีสานดีกว่า ไปซื้อเพิ่มก่อน ตำลาวต่างกับตำปูปลาร้ายังไงคะ
ตำลาวไม่ใส่ปู
อ๋อ หนูเอาตำลาวหนึ่งอ๋อเดี๋ยวหนูซื้อน้ำก่อนก็ได้ นั่งหลังร้าน <laughs> น้ำผึ้งมะนาวสดแล้วก็เอาน้ำผึ้งมะนาวสดหนึ่งค่ะ
ตำลาวตำลาว
มาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะคะ ตำลาว เคยกินแต่ตำปูปลาร้า อันนี้จะเป็นตำไม่ใส่ปูต่างกันที่ไม่ใส่ปู อืมกลิ่นไม่แรงเลยเพราะว่าไม่ใส่ปูมันจะไม่มีกลิ่นแรงๆอ่ะ ไม่ต้องไปไหนแล้วคืนนี้อิ่มละ ตอนเข้าปากไปคำแรกใช่ไหม รู้สึกไม่เผ็ด แต่พอเคี้ยวไป เผ็ด พริกอะค่ะ แบบว่ากินเข้าไปรู้สึกเหมือนไม่เผ็ด แต่พอเคี้ยวไปแล้วมันแบบเป็นความรู้สึกเผ็ดปลายลิ้น
พริกแห้งไง
อ๋อ
แห้งจะเผ็ดแรกๆจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นานๆจะเผ็ดมาก
กินเข้าไปตอนแรกเหมือนหวานๆนัวๆแบบไม่เผ็ดพอกินเข้าไป อ้าวเผ็ดตอนไหน <laughs> แซบแซบแซบ
เม็ดเองนั่นน่ะ
สามเม็ดสามเม็ดแซบเลย ตอนนี้ก็คือเริ่มค่ำแล้วนะคะ อันนี้แบบว่า คิ้วกลับมานะคะเผ็ดเพราะว่าสถานที่ที่นี่แบบค่อนข้างทำด้วยไม้แบบเนี้ยเยอะแล้วมันแบบสวยอะมองไปแล้วมันแบบสวยมากคาเฟ่สวยอะ บะหมี่คลุกหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ซื้อโรตีกรอบมาอีกหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าถ้าเราอยากฝากทิ้งขยะอะไรอะฝากแม่ค้าได้เลย เพราะว่าที่เชียงคานอะเขาไม่มีถังขยะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบอาจจะสกปรกหรืออะไรเงี้ย ถึงว่าถนนตรงนี้คือแบบดูสะอาดมากเลยทุกคน ครับผม คือเหมือนเกี๊ยวมาก ไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็นหมูวุ้นเส้นแบบไม่เผ็ด อร่อย ทุกคนเอาจริงรู้สึกอิ่มมาก แล้วแบบยังไม่ได้กินบะหมี่คลุกเลยอะ ได้กินไปแล้วแค่อันเดียวเองอิ่ม
Morning ทุกคนตื่นแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่ง เมื่อคืนกินเสร็จก็คืออาบน้ำนอน เดี๋ยววันนี้พอจะออกไปหาอะไรกินร้านแบบร้านข้าวเช้าติดริมโขงอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไป เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนทุกคน
ตอนนี้พลอยมาที่ร้านข้าวเช้าแล้วนะคะ ปั่นจักรยานมาที่ซอยสิบห้าที่พักพลอยอยู่ซอยยี่สิบเอ็ดก็มาที่ร้านจำเลยรักนะคะ มากินข้าวเปียก เมนูเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้าวเปียกอะไรนะคะ ข้าวเปียกเส้นนะคะ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน <laughs> ก็เลยมาลองกิน อ๋อ เป็นเมนูประจำเชียงคานเหรอคะ อ๋อ มีแค่ฝั่งเชียงคานกับฝั่งลาวนะคะข้าวเปียกเส้น จะมีข้าวเปียกเส้นสดนะคะข้าวเปียกมีแบบต้มยำแล้วก็แบบธรรมดา ก็จะมีอาหารเช้าแบบนี้นะคะ มีข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย นี่คือร้านนะคะ มีแบบพวกเป็นชากาแฟ นี่มาแล้วนะคะข้าวเปียกเส้นของพลอยเส้นเล็กที่แบบใหญ่ๆแบบเนี้ย <laughs> เส้นเล็กที่ใหญ่ๆ เออเป็นเส้นเล็กที่ใหญ่กว่าเส้นเล็กปกติอะ อืม เส้นแบบ หนึบๆอร่อย อันนี้หมูยอ คล้ายๆก๋วยจั๊บญวน แต่ว่าเส้นมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้พลอยก็มาที่คาเฟ่นะคะ ชื่อคาเฟ่ว่าบับพาคาเฟ่นี่เลย ก็อยู่ตรงซอยสิบเอ็ดนะคะ ร้านสวยมากทุกคน ให้ดูร้านแบบเก๋มาก มุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็มีหลังร้านด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้มีแค่ตรงนั้น หลังร้านก็จะเป็นติดริมโขงแบบนี้จะดีปะ นี่ติดริมโขงเลย มีให้นั่งตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ ก่อนถ่ายรูปก็ส่องเช็ค สวยอะเดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปด้วยไม้เซลฟี่ และบลูทูธ <laughs> ถ่ายรูปเอง มาแล้วสั่งเป็นน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ก็ให้เป็นตัวแครกเกอร์มาด้วย นั่งหลังร้านนะคะ ชิลๆมองแม่น้ำโขง ดี แก้วนี้ก็ แปดสิบห้า บาทนะคะ ก็ ราคาปกตินะ วิวมันดีอะแบบที่นั่งเขาคือติดริมโขงเลยอะ ตอนนี้เพิ่งจะแปดโมง เราจะไปสระผมกัน ผมเริ่มแบบเริ่มมันๆเปียกแล้ว ที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะตลอดไหมคะ
มันแล้วแต่ช่วงค่ะถ้าช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อย
อืม
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าโลแล้วค่ะแต่ไม่ค่อยมีแขกมา
อ๋อเหรอคะหนูมา low season อีกแล้วเหรอ หนูคิดว่าแบบฝนตกแล้วมันจะมีหมอกอะไรแบบเนี้ย
ที่ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาก็คือประมาณช่วงหน้าหนาวค่ะ
<laughs> Low season ของจริงเทเดนพลอยมาอยู่ที่ร้านเสริมสวยแพรวพราวบิวตี้นะคะ เพราะว่าจะมาสระผมค่ะทุกคน ก็ในหมู่บ้านก็มีด้วยนะ อันนี้ก็คืออยู่ซอยเก้าแล้วเดี๋ยวเราสระผมเสร็จเนี่ย เดี๋ยวพลอยจะไปเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วพลอยอ่ะชอบที่นี่นะ คือเชียงคานเนี่ยมันเป็น หมู่บ้านเป็นชุมชนที่แบบมันดูฮิวใจ <laughs> มันดูเป็นกันเอง มันก็ดูแบบมาแล้วก็แบบพักผ่อนหย่อนใจได้ทุกคน แล้วก็มาเนี่ยคือสิ่งที่ชอบเลยมันแบบติดริมโขงใช่ไหมแล้วมองไปก็เห็นฝั่งลาวแล้วภูเขาเยอะมากที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จุดเช็คอินแบบเยอะมากสถานที่ท่องเที่ยว จะบอกว่าจุดถ่ายรูปอะมีเต็มไปหมดเลย คือแบบเดินในซอยก็คือแบบมันจะเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยบ้านไม้หรืออะไรเงี้ยคือแบบเนี้ยมันจะแบบมุมบ้านไม้อย่างเงี้ยเยอะมาก คือแบบมันถ่ายสวยอย่างที่พลอยไปคาเฟ่ก็สวยร้านอาหารตอนเช้าก็สวยหรือแบบถนนคนเดินอะก็คือถ่ายรูปได้หมดเลยแบบ ถ้ามีคนถ่ายให้ก็คือได้รูปกลับไปเยอะมาก นั่นแหละทุกคนอยากให้มา คือถ้าใครอยากจะมาตอนที่เขาสวยที่สุดเลย high season เลยก็คือ หน้าหนาวนะคะ ส่วนที่พลอยมาเนี่ยตอนแรกพลอยคิดว่าที่นี่มันจะเป็นหน้าฝนของเขาแบบอยากมาดูหมอกอยากมาแบบพักผ่อนแบบฝนตกอะไรเงี้ยที่เราคิดนะ แต่ภาพที่ออกมาก็คือแดดร้อน <laughs> ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปรอสระผมแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้กลับกรุงเทพนะ แต่เรามีไปที่อำเภอสีชมพูต่อทุกคน
ทำผมเสร็จแล้วค่ะ นี่ ผมกลับมาดูสะอาดสะอ้านนะคะ ไปเดี๋ยวพลอยจะปั่นจักรยานกลับแล้ว แล้วก็ไปเก็บของ แล้วก็ไป อี พี ต่อไปนะคะ
ตอนนี้พลอยก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังรอลุงพจน์มารับ ก็ อ้าวลุงมาแล้วเหรอ <laughs> นี่ ลุงมาแล้วลุงดับรถแป๊บนึง ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังบอกว่ารอลุงมารับเมื่อกี้ลุงมาพอดี เดี๋ยวเราจะไปที่ท่ารถ ท่ารถอะไรนะลุง นครชัย เราจะไปท่ารถนครชัยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ผานกเขาเพื่อจะเดินทางไปที่อำเภอสีชมพูทุกคน ขอเบอร์ลุงไว้ได้นะคะ แล้วก็โทรหาลุงว่าแบบจะไปรอบรถกี่โมง อย่างพลอยอะไป สิบเอ็ดโมง ต้องออกจากที่นี่ สิบโมงครึ่ง ไปเราจะกลับจากบ้านเมืองละเมอนี้แล้วนะคะ ที่พักนี้ Go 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 bye bye ที่นี่ ซื้อตั๋วไปที่ผานกเขานะคะ <laughs> ลุง ลุงนำทางเฉย ลุงมาช่วยซื้อ ไม่รับโอน อ้าว ไม่รับโอน ตังพอไหมเนี่ย
รับโอนไหม
ไม่รับ แต่ถามเขาก่อนเท่าไหร่
เขาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไปผานกเขา โอ้ยลุงขอบคุณมากๆเลยค่ะ อะไรนะ
หาเพื่อนมาด้วย
เออ ได้เลย บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย